สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเมือง FiveM Roleplay ไม่หน่วง map สวยๆ และมีระบบใหม่ๆ มาให้เล่นกันอย่างเมือง Moon Town เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าในเมือง Moon Town นั้นมีอะไรน่าเล่นบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าเมืองเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูที่ Discord ของทางประเทศนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยสามารถกดรับ whitelist แล้วก็ได้ whitelist เลย โดยไม่จำเป็นที่จะต้องสอบนะครับ และหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในประเทศเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจุดนี้ก็จะเป็น garage กลางของผู้เล่นครับซึ่งก็จะเป็นโมเดล mod แบบนี้เลยนะครับและต่อไปจะเป็นระบบ ยู ไอ ต่างๆของทางประเทศนะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายมือล่างเลยก็จะเป็น ยู ไอ ของผู้เล่นครับซึ่งเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม J เพื่อเปิดหรือปิดได้ครับนี่ก็จะเป็นในส่วน ยู ไอ ของตัวละคร และต่อไปจะเป็น ยู ไอ Delete Scoreboard นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีหน่วยงานทั้งหมด สาม สายเหมือนเดิมครับประกอบไปด้วยตำรวจหมอแล้วก็ช่างนั่นเอง และถ้าเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาในประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของแฟชั่นผู้เล่นใหม่ติดหัวมาให้แบบนี้เลยนะครับมันจะเขียนข้างบนว่าเด็กใหม่นั่นเอง และในโซน garage กลางเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของจุดเช็คไอเทมหมดอายุครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลย และในส่วนของร้านตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตู้ เอ ที เอ็ม ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปกดเงินได้ แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยนะครับจะเป็นการทำอาหารครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถ craft ไอเทมได้ทั้งหมด สี่ ตัวครับก็จะมีกล่องเบนโตะมีเย็นตาโฟ มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับเอาไว้ช่วยในการลดค่าสมองได้นั่นเอง และจุดขวามือนี้เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ shop ร้านค้านะครับซึ่งร้านค้าทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาซื้อของต่างๆ ได้ รวมถึงบัตรทำงานด้วยนะครับนี่ปีเตอร์แนะนำให้ซื้อติดตัวไว้เลยในส่วนของบัตรทำงาน และเพื่อนๆคนไหนที่อยากผ่อนคลายเนี่ยนะครับประเทศนี้มีโต๊ะสนุกไว้ให้เล่นด้วยนะครับนี่อย่างพี่ชายคนนี้กำลังเล่นอยู่เลย เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นได้เช่นกันครับในส่วนของโต๊ะสนุกตรงนี้ และรถผู้เล่นใหม่ที่ปีเตอร์ได้มาตอนเข้าประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถออฟโรดลักษณะแบบนี้เลยนะครับและในส่วนของ map โดยรอบเนี่ยนะครับผมก็จะตกแต่งแนวโลกอนาคตนิดนึงครับทุกคนจะมียานอวกาศ option ต่างๆ ที่อยู่ในตัวตึกด้วยนะครับมี I have ซี พี ยู มีโลโก้ประเทศ รวมถึงผู้สนับสนุนต่างๆ ที่อยู่ในประเทศนี้ด้วยนั่นเองครับส่วนเรื่อง map เนี่ยถ้าเกิดมาตอนคืนและมีReShade ดีๆเนี่ยปีเตอร์รับประกันเลยว่าจุดตรงนี้จะสวยมากอย่างแน่นอน และเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาซื้อรถเนี่ยนะครับก็สามารถมาได้ที่ตัวมอเตอร์สปอร์ตตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กด E เข้าไปที่ตำแหน่งตรงนี้ มันก็จะพาวาร์ปมาดูว่ามีรถอะไรขายในประเทศบ้างครับส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นรถออนไลน์ออฟไลน์ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะมีหมวดหมู่รถหลากหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นแบบซูเปอร์ก็มีนะครับรถในตัวเกมหลักเนี่ยก็ใส่มาให้อย่างครบถ้วนเลยครับมีหลายแบบหลายราคาให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันเลย และระบบต่อไปที่ปีเตอร์จะไม่รีวิวไม่ได้เลยก็คือจะเป็นระบบโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งผู้เล่นใหม่ที่ได้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะเป็นระบบแบบ iPhone ในชีวิตจริงเลยนะครับเพื่อนๆก็จะต้องตั้งค่าตั้งภาษาให้เรียบร้อยนะครับและการใช้งานเนี่ยก็มีระบบการตั้ง password เหมือน iPhone ในชีวิตจริงของเราเลยครับและที่เด่นกว่านั้นนะครับยังมีในส่วนของระบบวิดีโอคอลแบบเห็นหน้ากันด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถวิดีโอคอลในประเทศแบบเห็นหน้าตัวละครจริง ๆ เลยนะครับภายในประเทศนี้ แล้วก็ยังมีในส่วนของเบราว์เซอร์ Safari ด้วยนะครับซึ่งเบราว์เซอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีเกมให้เล่นในหมวดหมู่ตรงนี้นะครับสามารถจำลอง Windows ได้ซึ่งถ้าใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูได้ใน TikTok เลยนะครับปีเตอร์ทำข้อมูลไว้หมดแล้ว และระบบเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงในประเทศนี้เลยนะครับเพราะว่ามีเสื้อผ้าแฟชั่นให้เลือกเยอะถึง ห้ ห้าร้อยหก ชุดเลยนะครับก็จะเป็นชุด add-on แล้วก็ชุดในออนไลน์ออฟไลน์ปกติเลยนะครับแต่เสื้อผ้า mod เนี่ยก็มีให้เลือกเป็นร้อยๆชุดเลยครับใครอยากแต่งตัวเนี่ยก็ตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยมีทั้งเสื้อกางเกงรองเท้ารวมถึงทรงผมต่างๆก็มีให้เลือกครบถ้วนเลยครับและยังมีระบบการกด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อซื้อไอเทมออนไลน์ในประเทศได้ด้วยนะครับก็จะมีราคาบอกว่าเราเนี่ยมีเงินเท่าไหร่สามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับโดยการเติมตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากได้แฟชั่นต่างๆอยากได้รถหรืออะไรเนี่ยก็สามารถ donate เติมในประเทศได้เลยเป็นร้านค้าออนไลน์นั่นเองครับและใครที่เบื่อการฟาร์มงานปกติทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาทำงาน Delivery Job ได้เป็นงานเสริมนะครับซึ่งก็จะเป็นงานขับรถส่งของใน map ต่างๆซึ่งก็จะมีรถทั้งหมดสามหมวดหมู่ให้เลือกครับก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์และรวมถึงรถบรรทุกด้วยครับซึ่งถ้าขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยค่าแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับการขับรถเนี่ยก็คือเดินเข้าไปกด E จ่ายค่ามัดจำทั้งหมด สี่พัน นะครับซึ่งระยะเนี่ยถ้าเป็นรถเล็กๆอย่างนี้เนี่ยความเร็วมันก็จะช้าแต่มาก็จะไม่ไกลมากครับทำงานได้ชิวๆสบายๆเลยค่าแรงดีด้วยนะครับอันนี้เมื่อเราขับมาถึงจุดส่งแล้วเนี่ยนะครับเราก็ลงรถได้เลยแล้วก็กด E เอาสินค้าไปส่งตาม mark แบบนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้เงินจากการขนส่งมาแล้วแปดร้อยครับโอ้โหได้เยอะมากๆเลยทีเดียวและผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้มีโทรศัพท์มือถืออยู่เนี่ยนะครับจุดจุดนี้จะเป็นร้านค้าสำหรับซื้อมือถือครับซึ่งมันจะเป็นสัญลักษณ์โน้ตบุ๊กแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งมาที่ตรงรูปดอลลาร์ตรงนี้นะครับเพื่อทำการซื้อโทรศัพท์ได้เลยและต่อไปจะเป็นระบบการฟาร์มงานนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งประเทศนี้เนี่ยจะมีระบบการฟาร์มสองอย่างก็คือจะมีการเดินชนแล้วเก็บนะครับหรือไม่ก็เก็บ auto แบบที่ปีเตอร์เก็บอยู่เลยซึ่งระบบการเก็บ auto เนี่ยจะสะดวกและง่ายกว่าการเดินเข้าไปเก็บครับปล่อยเมาส์ชิวๆนั่งตามสบายได้เลยและถ้าใครเป็นสายฟาร์มแบบพี่คนนี้เนี่ยเขาก็จะเอารถคันเบิ่มเทิมแบบนี้มาครับซึ่งก็จะเป็นรถหลายร้อยกิโลเลยนะครับคันนั้นเอาไว้สำหรับสายฟาร์มงานโดยเฉพาะเลยและระบบ Rebel ของประเทศนี้เนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆมาที่ตำแหน่งหัวกะโหลกสีแดงที่เป็น Rebel ตรงนี้เนี่ยจะมีในโซนโต๊ะ craft อุปกรณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ทางประเทศเนี่ยมีให้แล้วก็จะมีในส่วนของยารักษาต่างๆรวมถึงหมวดหมู่บูปรินด้วยนะครับเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยอาวุธเข้าแล้วนั่นเองและต่อไปจะเป็นโต๊ะการ craft อาวุธนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยอย่างที่ปีเตอร์บอกไปครับผมจะมีทั้งหมดสี่ tier ซึ่งแต่ละ tier เนี่ยก็จะมีอาวุธที่แตกต่างกันตามความแรงของเลเวลด้วยครับถ้าเป็น tier สี่เนี่ยก็ยิงปืนใส่กันเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะ craft อาวุธครับแล้วก็จะมีในส่วนของตู้เซฟนะครับที่เป็นตู้ใหญ่เริ่มเทิมแบบนี้เลยนะครับและหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยขายของเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็มาตรงจุดตำแหน่งดอลลาร์สีทองแบบนี้นะครับจะเป็น Economy Sale ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็สามารถมาที่ชายคนนี้เพื่อขายของที่เราไปฟาร์มได้เลยนะครับซึ่งปีเตอร์เนี่ยฟาร์มในส่วนเนื้อไก่มานะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็หาเนื้อไก่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดขายทั้งหมดได้เลยเงินก็จะเข้าตัวเลยนะครับสี่ร้อยสี่สิบนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนของตลาดโลกด้วยนะครับเป็น World Market ซึ่งก็จะมีของต่างๆที่ผู้เล่นเนี่ยเขาเอามาขายนะครับก็สามารถที่จะซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวแล้วก็การโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Moon Town ประเทศ map ล้ำๆแบบนี้เนี่ยใครสนใจเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวปีเตอร์จะทิ้งรายละเอียดข้อมูลของประเทศไว้ทางใต้ล่าง description เลยและสำหรับคลิปนี้นายปีเตอร์และเซิร์ฟ Moon Town ต้องขอลาไปก่อนและเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอต่อๆไปวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ